สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปนะคะ ดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ความรักนะคะของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันคือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายน นี่เป็นการอ่านดวงในเดือนตุลาคมของคุณแล้วนะคะ ใครก็ตามที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกคุณเป็นชาวราศีกันนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้เราใช้เช่นกันดีต้อนรับค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันก่อน แล้วก็ไปต่อกันกับดวงความรักคนโสด แล้วก็คนมีคู่กรณีกันนะคะ เดี๋ยวไปเปิดวาร์ปกันเลย ไปค่ะราศีกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เออพี่ขอทักสิ่งที่โดดเด่นก่อนเลย พี่มีความรู้สึกว่าการงานการเงินคุณจะดี นะคะโดยเฉพาะใครก็ตามนะคะที่ทำงานบากบั่นเหน็ดเหนื่อยเอาสุขภาพไปแลก ความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะคุณจะได้มีโอกาสที่ดีขึ้น สมความปรารถนาโบนงโบนัสอะไรเงี้ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์มีคนรู้จักมากขึ้นมีคนเห็นมากขึ้นการเงินคุณก็จะอู้ฟู่มากขึ้นด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ไพ่ก็เลยเหมือนขึ้นมาบอกว่าก็อย่าลืมไปทำบุญก็อย่าลืมไปเผื่อแผ่ไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะฮะก็เรียกว่าจะได้มีกำลังบุญมีความเฮงเอาไว้ช่วยเหลือตัวเองในยามที่มันเดือดร้อนหรือมีปัญหานั่นเองนะฮะ ในสิ่งที่เห็นเนี่ยในเรื่องของการงานในเรื่องของคนใกล้ตัวจะมีคนที่เรียกว่าคุณจะต้องเข้าไปหาเขาโดยการที่เขาอาจจะมีสถานะน้อยกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่าน้อยกว่าคุณด้อยกว่าคุณนะแต่คุณเข้าไปหาเนี่ยจะช่วยทำให้ช่วยเหลือเขาได้ด้วยแล้วก็ทำให้หน้าที่การงานของคุณอะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะฮะมันดีขึ้นนะสะดวกขึ้นง่ายดายขึ้นนั่นเองนะฮะจากสิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องของสุขภาพ นะใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าจะฮึดจะสู้จะทำอะไรที่ที่มันเป็นลักษณะเพื่อให้ เขาเรียกไงเจ้านายเห็นในแบบที่ทุ่มทุ่มสุดตัวพี่บอกว่าทุ่มแค่พอดีแล้วกัน นะเอาแค่พอดีแล้วกันเพราะมันไม่คุ้มกับสุขภาพที่คุณต้องเสียไปนะฮะแล้วมันก็มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองจะต้องจบ จากเรื่องราวบางอย่าง จบจากงานบางที่จบจากตำแหน่งบางตำแหน่งนะฮะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนงานมีเกณฑ์ย้ายงานมีเกณฑ์โยกย้ายเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณเองด้วยนะซึ่ง ในอนาคตพี่มองว่าในตำแหน่งที่คุณจะได้เจอถ้าคุณคิดที่จะย้ายหรือคุณที่คิดที่จะไปอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่ถ้าคุณทำดีไว้แล้วคุณจะได้ดีจริงๆแต่ถ้าคุณ เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงบุญและกรรมส่งผลในเวลาเดียวกันเอาง่ายๆราศีกันย์ ถ้าคุณทำดีคุณได้ดีแน่ๆแต่ถ้าคุณทำอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้อง ต้องประสบพบเจอแล้วล่ะนะฮะอ่ะคราวนี้เสร็จในสิ่งที่ให้เรามัดระวังแล้วเป็นประเด็นก็คือในเรื่องของการเมาท์มอยนะคุณจะถูก พูดถึงในแบบที่แบบบางทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ หนึ่งบางท่านคืออิกนอไปเลยไม่ใส่ใจแต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะกระทบกับ เขาเรียกไงกระทบกับภาพลักษณ์ของเราหรือกระทบกับเรื่องหน้าที่การงานหรือความตั้งใจที่เราพยายามทำมาแล้วมันมันสูญเสียไปมันแย่ไป เอ่อ พูดคุยสื่อสารก็ได้ทำให้เขาได้รู้ว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่น่ารักอย่าพูดลับหลังคนอื่นอย่าใส่ร้ายคนอื่นอย่าตัดสินคนอื่นอย่าเอา เรียกว่าไงอย่าเอาสิ่งที่ มันไม่โอเคอะ มาป้ายคุณอะเอออะไรประมาณนี้ได้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สิ่งที่พี่เห็นนะมันมีเกณฑ์ที่ถ้ามันเรื้อรังมานานก็มีเกณฑ์ที่จะต้องปล่อยไปและมันเป็นไพ่ที่เรียกว่าทันทีที่มันได้ปล่อยไปมันก็จะมีคนใหม่ๆเดินเข้ามาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบพบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้นะ โอกาสในการที่จะสอบติดสอบผ่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรที่รอคอยแล้วรู้สึกว่ามันนานแล้วอะมันจะชัดเจน มันจะได้ทั้งตำแหน่งแล้วมันจะได้ทั้งเงิน อันนี้ดีบางคนได้ตำแหน่งไม่ได้เงินนึกออกใช่ไหมอันนี้ถือว่าโอเคได้ทั้งตำแหน่งและได้เงินแล้วเรื่องของอย่างที่บอกเรื่องของความรักคุณไม่ต้องกลัว ถ้าคน มันถึงเวลายืดเยื้อเรื้อรังมานานมันก็จะไปแล้วมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นช่วงที่ใครทำความดีไว้คุณก็จะได้รับไปเต็มๆราศีกันลัคนากันย์จากไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมาเสริมด้วย นะถือว่า เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาสำหรับใครที่รอโอกาสอยู่เอาใจช่วยฟ้ากำลังจะเปิดให้คุณแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วราศีกันลัคนากันโอเคจบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะในช่วง เดือนตุลาคมนี้แหละเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะกับดวงความรักคนโสดกันค่ะ มาค่ะ คนโสดราศีกันลัคนากัน คุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคะขอไพ่หน่อยสิ คุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคนโสดราศีกันลัคนากัน มีไพ่ The Lovers ขึ้น ราศีมิถุน ห้าถ้วยอ๋อผิดหวังเสียใจ นึกถึงเรื่องราวในอดีตแล้วก็เศร้าเรานี่มีคู่ไหมนะ อะไรอย่างนี้ เนี่ย คือเศร้าทั้งความรักเศร้าทั้งเงิน พี่มีความรู้สึก ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีปัญหาในเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็มองย้อนไปในอดีต แล้วคุณก็ได้แต่แบบ ถล่มตัวเองนะ ไม่มีความสุข ไม่สบายใจ นะ อืม แล้วไง ราศีกันจะมีคนรักเข้ามาไหมคนโสด มีไพ่หกเหรียญขึ้น มีไนท์ถือถ้วย มีไพ่เดอะสตาร์ แล้วก็มีไพ่หกไม้นะคะ เดี๋ยวมี หน้าไพ่ขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจำได้ไหมว่าการเงินการงานคุณจะดีขึ้น ราศีมันจับ พอราศีจับเนี่ยเดี๋ยวคนเข้ามาแน่นอน จากหน้าไพ่ที่ขึ้น เข้ามาแน่นอนชาวราศีกัน เดี๋ยวจะมีคนเข้ามามอบความรักมาเปย์ความรู้สึกดีๆให้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะ ราศีกันลัคนากัน บอกตัวเองเลย ชีวิตเรากำลังจะดีขึ้นแล้วนะฮะ คนเก่าอยากกลับมาไหม สิบถ้วย เขายังโสดอยู่ไหม หรือเขามีใครไปแล้วเนี่ย สิบถ้วยสองเหรียญ อืม แล้วก็ไพ่ไนท์ถือไม้ แล้วก็ไพ่เดทนะฮะ หน้าไพ่ถ้าเขามีคนเป็นของตัวเองไปแล้วนี่ก็คือจบแล้วนะ ไม่ต้องลุ้นนะฮะ มันจะมีสภาวะแค่วนๆเวียนๆ เกี่ยวข้องเรื่องหน้าที่การงานซึ่งกันและกัน หรืออยู่ในสังคมใกล้ๆตัวกันแค่นั้นแหละค่ะ แต่สถานะโดยหลักๆเนี่ยมันคือจบไปละนะ อ่ะ อติต่างถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นยังไง คิงถือไม้นะฮะ สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่ สี่ ถ้วย หนึ่งไม้นะฮะ กลับมาจริงๆเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่โอเครู้จักกันมากขึ้น อินมัน แต่มันเป็น จะเรียกว่าอินกันมากขึ้น มันไม่ได้อินกันมากขึ้น มันอินกันน้อยลง แต่พูดคุยสื่อสารกันได้ ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีทั้งคู่นะ พี่มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ในเรื่องความรักนะ แต่หน้าที่ในเรื่องการงาน หน้าที่ในสถานะทางสังคมคือโอเค นะฮะ เอ่อ ทำยังไงจึงจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่เป๊ะปังอ่ะ อันนั้นอ่ะ <laughs> ที่เขาจะเข้ามาทั้งมอบความรักและเปย์ด้วยนะ ไนท์ถือถ้วยหล่อนะบอกให้ หน้าตาดี หล่อสวยเลยแหละนะฮะ สี่ดาบ ไพ่บอก แกนอนอยู่เฉยๆ <laughs> สี่ดาบ แปดถ้วยนะฮะ The Magician แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้ ไพ่บอกราศีกันคุณไม่ต้องทำอะไรมากหรอก คุณหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองให้ได้ก่อนเถอะนะฮะ ยุ่งขนาดนี้ ส่วนคุณจะเจอเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะ ถามผู้รู้ เดี๋ยวผู้รู้จะบอก จริง เพราะอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณ คุณทำมาดีหมดแล้วอะ ที่เหลือคุณแค่ไปเช็คคนต่อคนแล้วกันว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เจอเมื่อไหร่ รูปร่างลักษณะเป็นยังไงประกอบอาชีพอะไร รูปแบบความสัมพันธ์ support กันได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็ไปเช็คเอา ประมาณนี้แหละค่ะ ชาวราศีกันลัคนากัน จบไปแล้วสำหรับดวงความรักคนโสด เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีกันนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สามารถเชื่อมโยงกับ อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่าน เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะการลัคนากัน ถ้าไปดูกัน รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะ มี The Sun หืม ความสัมพันธ์นี้ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เอื้อมไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่เข้าใกล้ยากแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ดูซิ แล้วยังไงต่อนะคะ มีไพ่ควีนถือไม้นะฮะ คนใดคนหนึ่งค่ะ ต้องคอยเหมือนแบบ พยายามทำงานอยู่ในความสัมพันธ์บ่อยๆ ถามว่าจำเป็นต้องพยายามไหม ไม่ต้องพยายามก็ได้ ไม่ต้องพยายามก็ได้ แต่แบบไม่รู้สิ พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นถ้าอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องทำงาน ก็ต้องออกแรง ฟีลประมาณนั้น มีไพ่สองเหรียญนะฮะ เคยเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่วนๆเวียนๆไปๆมาๆกับความสัมพันธ์นี้เยอะๆ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เหมือนแบบคนใดคนหนึ่งในเมื่อรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันแตะยาก มันยุ่งยาก มันวุ่นวาย ก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนใช่ไหม เพราะงานเงินน่ะมันดี นะฮะ เราก็ยังอยู่ในสภาวะเดือนชนเดือน แล้วก็ไปสู้ชีวิตของเราก่อน เด็กถือไม้ นะฮะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ยังอยู่ในโหมดของคนที่เรียนมาด้วยกัน ทำงานมาด้วยกัน พูดคุยสื่อสารซึ่งกันและกัน ไม่รู้ว่าจะได้ขยับไหมอะนะ อ่ะ ไปดูซิ มีไพ่สิบไม้เนี่ย ทำงานหนักมากนะฮะ ความสัมพันธ์นี้เคยสร้างภาระให้ คนใดคนหนึ่งที่ทำงาน คน คนไหนที่เข้าหาคือเข้าหาอยู่อย่างนั้นน่ะ ส่วนคนที่ไม่เคยเข้าหาก็ไม่เข้าหา นะ แต่หลักๆที่มองว่าราศีกันลัคนากันตัวคุณเองอาจจะอยู่ในโหมดที่เหมือนแบบ ก็ในเมื่อความรักมัน มันอยู่ในจุดที่จับต้องยากอะ ก็ ก็ไปเน้นเรื่องงานเรื่องเงินก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ไม่ได้สนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ มี The Magician ขึ้น เพราะมันอยู่ในจังหวะของการต่อรอง การพูดคุย การสื่อสาร มันมีจังหวะสำคัญสำคัญในชีวิตคุณอยู่ในเวลาเนี้ย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเหมือนเลยช่วงระยะเวลาสำคัญนี้ไปอะ เรื่องนี้มันก็จะทำไม่ได้ นะฮะ มี Wheel of Fortune ขึ้น นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คาดเดาไม่ได้อะ สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยแบบ ถึงเราจะรู้ถึงคำว่าพรหมลิขิตแค่ไหนนะ แต่ในเมื่อมันคาดเดาไม่ได้ก็ไปโฟกัสในสิ่งที่มันคาดเดาได้ก่อนไหมอะ The Chariot นะฮะ ความสัมพันธ์นี้สามารถหมายถึง คนรู้จักที่ห่างไกล ความสัมพันธ์ที่อยู่กันคนละถิ่นคนละที่ได้ด้วยคนใดคนหนึ่งค่อนข้างเป็นที่รู้จักของคนมากหน้าหลายตา นะฮะ แล้วก็ยังต้องอาศัยการเดินทาง ไปเจอกันด้วย คุณและเขาอยู่ห่างกัน นะ ได้แต่คิดถึงได้แต่เฝ้ารอ ได้แต่รอคอยการเจอกัน คนใดคนหนึ่งรอคอยค่ะ รอคอยการเจอกับอีกคนหนึ่ง นะ อยู่ตลอดเวลา อืม ได้แต่คิดถึง ได้แต่จินตนาการ แต่ไม่รู้ว่าเจอกันแล้วจะเป็นยังไง ขึ้นไนท์ถือดาบ มีเรื่องโมโห มีเรื่องไม่สบายใจซึ่งกันและกันด้วยนะ แต่ว่าพี่ก็ยังมองว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ ยังอยากที่จะไปต่อ อยู่ นะ อ่ะ ไปดูสิ ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาเป็นไง ราศีกันลัคนากันคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ขอไพ่หน่อยนะคะ The Star ถ้า The Star ขึ้นคุณก็น่าจะชอบคนคนนี้ มันไม่ได้ชอบแค่เป็นความรู้สึกข้างในใจนะ แต่มันเป็นความชอบที่เหมือนแบบเห็นหน้าแล้วก็ชอบ มี The Star มีสี่ดาบ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างแบบ เออ หน้าตาดีอะไรเงี้ย ตนุเป็นสุภะเงี้ย อัตตะสุภะ ตนุสุภะอะไรเงี้ย สี่ดาบ สี่ไม้ The Lovers ค่ะ Queen ไม้ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือไม้นะคะ อืม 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 โอเค อ่ะ ไปดูไพ่แถวล่าง แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ พี่ขยับอีกหน่อยดีกว่า <laughs> พี่ขยับอีกหน่อยดีกว่า เขารู้สึกไงกับคุณคะ เขารู้สึกไงกับคุณคะ ราศีกันลัคนากันคนคนนี้ The Devil <laughs> ทำไมเห็นฉันเป็นยักษ์ล่ะจ๊ะ คือนางพันธุรัตน์ก็มา เจ็ดเหรียญ มักกนารีผล เก้าไม้ เก้าถ้วย ขุนช้าง สาม เหรียญ Emperor ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน จากที่เห็นนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีให้เขานะ ราศีกันลัคนากัน มันคือสถานการณ์ที่ตัวเราเองรู้สึกพึงใจ รู้สึกชอบกับคนคนนี้ คุณมีเซนส์อยู่ลึกๆภายในใจแหละ ถ้าเวลานี้คุณและเขาห่างกัน คุณ พอสได้ คุณวางได้นะ คุณรู้ว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้มันก็ได้กลับมา กลับมาพูดคุย กลับมาติดต่อสื่อสาร เพราะคุณเชื่อแน่นอนค่ะ ชัดเจน The Star Delivers คนคนนี้ไม่ได้เจอกันได้ด้วยความบังเอิญ ต้องมีอะไรบางอย่าง เกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับคุณอย่างแน่นอน แล้วความสัมพันธ์นี้จำเป็นเหลือเกินค่ะ ที่ต้องเจอหน้า เจอหน้าแบบตัวต่อตัวเนาะ อืม จำเป็นนะคะ ต้องอาศัยการเดินทาง ต้องอาศัยการเจอหน้าในความสัมพันธ์ เอ่อ ในส่วนของเขา พี่ว่าเขาค่อนข้างกลัวอารมณ์ของคุณเวลาที่ร้อนนะคะ เขายังคงรอคอย ยังคงอยู่ในโหมดของการคิดทบทวนความสัมพันธ์ ณ เวลานี้ตัวคุณเองที่ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายกับเรื่องหน้าที่การงานชีวิตของคุณ คุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณพึงพอใจละนะ พึงพอใจแล้วกับการเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน พึงพอใจแล้วกับการอยู่ในสถานะปัจจุบัน โดยที่ยังไม่พร้อมที่จะไปต่อมากกว่านี้ หรือถ้ามันมีประเด็นปัญหา คุณอยากแก้ไขไหม หรือคุณจะปล่อยให้มันคาราคาซังอยู่แบบนี้ต่อไป อะไรแบบเนี้ยนะ อ่า ดูซิ ขอไพ่หน่อยค่ะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน กันลัคนากัน พี่ว่าเขาต้องเคยเห็นจังหวะตอนคุณอารมณ์เสีย แล้วเขาแบบแอบกลัว สิบถ้วย สี่เหรียญนะฮะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วย High Priest เขาจินตนาการถึงครอบครัว แบบลับๆ แบบไม่เปิดเผยกับคุณ นะ จากไพ่ที่ขึ้นเขาอยากมีคุณไว้แน่ๆ ชาวราศีกันลัคนากัน เขาจินตนาการถึงคุณเลยแหละ ในการสร้างครอบครัวถ้าเออ ในภาพนี้นะ ถ้าสมมุติว่ามันสามารถออกมาเป็นครอบครัวได้จริงๆ มันจะเป็นยังไง มันจะแฮปปี้เบอร์ไหนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ความสัมพันธ์นี้นะ อืม ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหาย ทำไมเขาชอบเงียบหาย มีไพ่สามไม้ The Sun หกถ้วย แล้วก็ไพ่ไนท์ถือดาบ อืม เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในจุดที่เหมือน มีสปอตไลท์ของตัวเองอะ บางทีการที่ คุณและเขา อยู่ในพื้นที่ตัวเองในปัจจุบันเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างมันทำเหมือนเดิมไม่ได้ สนิทกันเหมือนเดิมไม่ได้ กลับไปคุยกันในสถานะเดิมไม่ได้ หรือแสดงออกอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเหมือนเดิมไม่ได้ อะไรแบบนี้ นะคะ หรือบางท่านอยู่ในโหมดของการหันหลังให้กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องราวระหว่างคุณเขาเป็นอดีตไปละ คุณไม่ได้สนอกสนใจไปละ ถ้าอยากจะส่องอยากจะมองอะก็ตามใจ แต่ฉันไม่ได้อินแล้วนะ อะไรแบบนี้นะฮะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหม ถ้าพูดพูดว่าไง Strength นะคะ จะพูดว่าคิดถึงเหรอ Strength ไพ่ Knight ถือ อ๋อ Nine Nine of Pentacles เก้าเหรียญ Hierophant แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้ หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าพูด ถ้าถามจะพูดอยู่ดีๆไม่พูดนะ เขาค่อนข้างมีความเกรงใจคุณ ถ้าปัจจุบันราศีกันคุณยังโสดอยู่ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เรียกว่าอ่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีตรรกะที่แน่วแน่แน่นอน เชื่อในเรื่องศาสนาด้วย แล้วก็รู้ผิดชอบชั่วดี เป็นคนดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้ซีเรียส ในเรื่องของการที่จะมีคู่หรือไม่มีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลตัวเองได้แหละ แล้วก็ถ้าเขาจะต้องมาพูดคุยหรือสื่อสารกับคุณ เขาก็คงที่จะอยู่ในโหมดแบบมีความเกรงอกเกรงใจพอสมควรเลยนะฮะ เอ่อ ไปดูซิ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณนะฮะ ไพ่ Hermit ถ้าเขาส่องได้ก็จะส่องนะ <laughs> พระเจ้าตาเนี่ย Hermit หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่ Justice พี่มองว่า คนคนนี้ถ้าเขาสามารถดำเนินความสัมพันธ์หลังจากที่เขาส่องคุณมาได้นานๆแล้ว โอกาสที่คุณจะได้ commitment กับเขามีสูงมาก เขาจะมาแบบเต็มรูปแบบเลยราศีกันย์ ซึ่ง คุณเตรียมตัวรับมือเขาไว้ให้ดีเถอะ คนคนนี้ หลังจากที่เขา แอบมองคุณอยู่มานาน <laughs> เขาจะรุกแล้วนะ นะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ มีไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ The Theater เป็นคนที่เขาเล่นละครอยู่ เขาไม่กล้าแสดงออกว่าเขารู้สึกจริงๆกับคุณอย่างไร นะคะ เป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะ แสดงออกถึงความจริงกับคุณได้ เหมือนเวลาเคยมาที่เวลาเราชอบใครมากๆ แล้วแบบพอเขาถามเราว่าแบบชอบไหมอะไรไหม มันจะมีภาวะเขินๆแล้วแบบ ไม่อะก็ไม่ได้ชอบอะอะไรเงี้ย แต่จริงๆชอบ เป็นไหม <laughs> เป็นกันไหมสมัยเด็กๆ สมัยละอ่อนละอ่อนหน่อย แต่จริงๆชอบจริงๆรู้สึกดีด้วย นะ ทำเป็นไม่ชอบ ทำเป็นไม่รู้สึก นะ แต่คุณเป็นคนที่ในเวลานี้อาจจะอิกนอเขาไม่ได้สนอกสนใจเขา แล้วเขาก็ไม่จริงอะ เธอต้องชอบเขา เธอต้องชอบฉัน เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในรูปแบบไหน ขอไพ่หน่อย มี The Magician นะ The Empress เห็นปะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเสกคุณให้เป็น My Boo เลยจ้ะ <laughs> The Magician The Empress ห้าดาบ แล้วก็ไพ่ เจ็ดไม้ ความสัมพันธ์ที่บล็อกที่ปิดกั้นที่ห่างหายกันไป อยากให้กลับมาพูดคุยสื่อสารกันดีๆ นะคะ เพราะว่าเสียดายอ่ะ มันมีความเสียดาย ชอบและรู้สึกดีด้วยแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลงเอยค่ะ หันหน้ากลับมาแต่ว่าพี่ว่า ราศีกันหลายๆท่านก็ไม่อะค่ะ มีความเป็นอีโก้ แต่โดยเนื้อแท้ลัคนาราศีกันนะจะมีปัญหาในเรื่องของการเลือกคู่อยู่แล้วนะ เออ ไหนดูซิ ขอไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้นะคุณกับเขา The Tower เห็นไหม ยังเป็นประเด็นกันอยู่เลย มี The Tower มีไพ่แปดเหรียญนะฮะ มีไพ่ The Chariot อืม แล้วก็ไพ่เดท ใครก็ตามที่อยู่ในโหมดที่ยังง้องง้องอนงอน ถ้ายังไม่ได้ห่างมันจะห่าง แต่ถ้าห่างกันแล้วเนี่ย มันอยู่ในโหมดที่ต่างคนต่างโฟกัสที่อนาคตของตัวเองอยู่ แต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันจะมี การ ได้ประสบพบเจอกันเกิดขึ้นนะ ชาวราศีกันย์ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ใครที่ยังไม่ได้เลิกไม่ได้ห่างระวังการทะเลาะกันมีปากเสียงด้วยนะ แล้วก็ นำมาซึ่งชนวนนะ บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า เพราะว่าห่างกัน เพราะมาหากันไม่ได้ก็เลยมีประเด็นด้วยอะ เขาอยากบอกอะไรคุณ The Fool The World Hangman แล้วก็ไพ่ The Moon อืม ขึ้น Major Arcana มาหมดเลย เหมือนสถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี้ย ประมาณว่า เดี๋ยวจักรวาลก็จัดสรรเองอะ จัดสรรให้เวลาไหนเป็นเวลาที่พอเหมาะพอดี เวลาไหนเป็นเวลาที่คุณจะได้เดินทางมาเจอกัน เวลาไหนเป็นเวลาที่ได้ลงเอย อะไรหลายๆอย่างมันจำเป็นที่จะต้องผ่านการเสียสละ ผ่านการแลก นะฮะ ไม่อย่างนั้นมันก็คงไม่ใช่ความรักหรอก อะไรประมาณเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าโบยไปที่ชะตานั่นเองนะฮะ ว่าแบบ เออ ก็มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อถึงเวลาฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่าก็ก็มันได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไป ไพ่แนะนำอะไรให้ราศีกันลัคนากันคะ มีไพ่ริเริ่มนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าโสดนะ การที่จะเริ่มรักในครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดีและมั่นคงนะ คนมีคู่แม้รักครั้งนี้จะผ่านมาเป็นเวลาเนิ่นนาน แต่ในความรู้สึกรักยังเป็นเหมือนวันแรกๆที่เจอกันนะคะ เรื่องงานมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณ และคุณก็ทำมันได้ดีซะด้วยนะคะ ส่วนการเงินมีเกณฑ์ได้ลงทุนและเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรื่องสุขภาพค่ะ พลังงานเหลือเฟือเสมือนวัยเด็กซน แล้วก็เคล็ดลับนะคะ หาต้นไม้ขนาดเล็กตั้งบนโต๊ะทำงานส่งเสริมการเงินจ้ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ดวงความรักของราศีกันลัคนากันในเดือนตุลาคม นะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ